ผัดวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นใส่หมูกับกุ้งสดนี่ แล้วก็ใส่เห็ดหูหนูกับเห็ดฟางนะ น้ำมันหมู ผัดไว้กิน เราตักกุ้งออกมาพักก่อน แต่เดี๋ยวมันจะเละ เดี๋ยวมันจะแข็ง เอากุ้งออกมาพักไว้ก่อน ใส่วุ้นเส้นสองห่อ เพราะเขาจะทำไว้กินหลายมื้อ ก๋าเนี่ยลำ ก๋ามังกรคู่ลำเหนียว เติมน้ำหน่อยนึง <coughs> ปรุงรสเนี่ย น้ำตาล ตาลพริกไทย แล้วก็น้ำปลาแบบไม่มีชูรส เฮาบ่ใส่น้ำมันหอยหยังเด้อ เนี่ยน้ำปลาแบบไม่มีชูรส เนี่ยเดี๋ยวก็จะใส่เห็ดฟางกับเห็ด เห็ดหูหนู เห็ดฟาง เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดฟาง ใส่เห็ดฟาง เห็ดหูหนู บางคนก็ใส่ซีอิ๊วดำนะ มันบ่ใส่ ปกติต้องมีแครอทนะ แต่นี่บ่มี ลืมไป ลืมซื้อแครอท ปรุงรสเรียบร้อย ลำ อร่อย เติมน้ำตาลอีกหน่อย เอากุ้งตี้อันนี้ใส่ไป นี่ก็เสร็จแล้วจ้ะ เรียบร้อย ปรุงด้วยต้นหอม ผักชี เสร็จเรียบร้อยจ้า ผัดวุ้นเส้น ใส่หมูบด ใส่กุ้ง เรียบร้อยจ้า แค่นี้ก็ลำแล้วจ้า โอเคนะจ๊ะ เรียบร้อยจ้า เก็บใส่ถุงไว้หลายๆ มื้อ กินได้ โอเค เสร็จแล้วจ้ะ กุ้งผัดวุ้นเส้น ใส่หมู หมูสับ ใส่กุ้ง ใส่เห็ดหอ ใส่ ใส่เห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดฟาง จบข่าวจ้ะ